สวัสดีครับผม ยามกลางค่ำกลางคืนครับพี่น้อง พบกับบ่าวโน่ ชาแนลคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ครับผม มื้อนี้ครับผม เฮามาอยู่ที่ครับผม ท่าเรือแหลมฉบังครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบๆ 4 ทุ่มแล้วพี่น้อง เกือบๆ 4 ทุ่มแล้ว พรุ่งนี้เฮามีรับงานครับผม 15 คันนะครับผม 15 คันนะครับผม บรรยากาศรอบท่าเรือ ตอนนี้เฮาเพิ่งจะมาถึงสี่คันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวโน่สิพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆ ท่าเรือนะพี่น้อง ลานจอดอย่างใหญ่ครับพี่น้อง ลานจอดกลางทุ่งครับพี่น้อง เจอกันครับพี่น้อง 15 คัน ทีมงานธนโชติทรานสปอร์ตครับผม สุดยอดครับผม ทีมงานนี่แจ๋ว นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศรอบๆ ท่าเรือครับผม ลานกลางทุ่งที่เขาว่ากันอยู่นั้นครับผมพี่น้อง อยู่ที่ครับผม อยู่ในท่าเรือแหลมฉบังครับพี่น้อง ลานนี่ก็ ถ้าเกิดผู้ใดเข้ามาก็เข้ามาจอดพักรถพักรอได้นะครับผม รอขึ้นสินค้าได้นะครับผม พรุ่งนี้ไปขึ้นงานอยู่ที่ B5 นะครับผม B5 ครับผม อยู่หน้าที่เป็นท่าเรือน้ำลึกหรือเปล่าก็บ่จักพุ้นพี่น้อง ฝั่งพุ้นที่เป็นท่าเรือนะครับพี่น้อง ท่าเรือในท่าเรือแหลมฉบังนะครับผม ในท่าเรือแหลมฉบัง บ่าวโน่ก็พามาเบิ่งบรรยากาศตอนกลางคืนครับผม บรรยากาศดีพี่น้อง ฝนเพิ่งสิตกหยุดนะครับผม ฝนเพิ่งจะตกหยุดครับผม เพราะว่ามื้ออื่นมันมีหลายคันครับพี่น้อง พรุ่งนี้มีหลายคันครับผม 15 คันครับผม วันที่ 31 ก็อีก 15 คันว่าซั่น ผมได้ยินข่าวมาครับผม หลายครับผม งานช่วงนี้ครับผม ก็พอได้แล่น พอได้ค่าปลาทูครับผม นี่แหละ ดึกดื่นเฮาก็ต้องมาครับผม มันเป็นอาชีพเฮาครับผม อาชีพขับรถบรรทุกเฮา ตอนนี้เพิ่งสิมาฮอดสี่คันเลยพี่น้อง เพิ่งสิมาฮอดสี่คัน มื้อนี้ได้มากับลูกน้องขี้กระตือกครับผม กว่าที่ได้พ้อกันนะครับผม กว่าที่ได้พ้อกันสองคันนี่ โดนๆ เจอกันนะครับผม โดนๆ นานๆ ครั้งหนึ่งครับพี่น้อง กว่าที่ได้มาพ้อกันครับผม กว่าที่ได้แล่นงานนำกัน ปกติก็แล่นไผแล่นมันนะครับพี่น้อง นี่ละ บ่าวโน่ก็พามาเบิ่ง เดี๋ยวหามีโอกาสก็สิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับพี่น้อง มีโอกาสก็ถ่ายเบิ่งเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ก็นี่แหละบรรยากาศกลางค่ำกลางคืนครับพี่น้อง ก็สู้ต่อไปอาชีพขับรถบรรทุกครับผม บางคนเพิ่นอาจจะบ่มัก บางคนเพิ่นก็อาจจะมักนะครับผม ในอาชีพนี้ก็ครับผม ผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยังครับผม ส่วนบ่าวโน่เดินสายนี้มาได้หลายปีแล้วก็มีความชื่นชอบครับผม ในอาชีพขับรถบรรทุกนะพี่น้อง ก็แจ๋วครับผม สู้ต่อไปครับพี่น้อง ทุกหน้าที่ทุกอาชีพทุกการงานครับผม บรรยากาศดี ลมเย็นดีๆ ครับผม มื้อแลงก็สิได้นอนนี่แหละครับผม แล้วก็สิรอทีมงานเฮามาอีกหลายคันนะครับพี่น้อง รอทีมงานเฮามาอีกหลายคันครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับผม ก็ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ่าวโน่ ชาแนลนำแน่นะครับผม สวัสดีครับ